สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวรถนะคะกันที่ 11 12 วันนี้เรามาดูโตโยต้ารถ เก๋งขนาดใหญ่นะคะ ที่เราแนะนำอีกคันหนึ่งก็จะเป็น TOYOTA CAMRY ปี 08 ตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดนะคะ เครื่อง 2.0 G นะคะ ราคาล้าน up up ตอนเป็นป้ายแดงนะคะ ตอนนี้ราคาปรับมือ 2 เหลือแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ราคาเราอยู่ที่ 258,000 ไฟแนนซ์ยังรับจัดอยู่นะคะ ตัวนี้แล้วก็รายละเอียดลูกค้ามีประวัติมีเครดิตตัวรถจัดได้เยอะ แต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่าตัวปี 08 เนี่ยจัดได้แค่ 5 ปี จัดเต็ม rate มันจะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะเป็นไฟนะคะ LED นะคะ ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโตโยต้าโลโก้ก็ยังอยู่เป็นกระจังโครเมียมนะคะ ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์ออกฟ้าๆนะคะ ตัวยางนะคะ ยางแม็กนะคะ ดอกเต็มๆเลยนะคะ ของมิชลินนะคะ แม็กเดิมเลยของเขา ตัวรายละเอียดตัวสีรถมีการเก็บบ้างนะคะ แต่ว่ารถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถไม่เคยติดแก๊ส ภายในสะอาดนะคะ เจ้าของค่อนข้างจะรักษาเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันพวงมาลัยปรับเครื่องเสียง แล้วก็คูดนะคะกูด แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ณปัจจุบันก่อน เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ เลขไมล์ไม่เยอะเลย อยู่ที่เท่านี้เองนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงเดิมก็ยังอยู่นะคะ เบาะภายในสะอาด คอนโซลไม่มีเหนียวนะคะ คือรถไม่ได้จอดตากแดดนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เบาะคู่นะคะ เป็นไฟฟ้าปรับนะคะ นี่ทั้งสองข้างเลย ไฟสูงต่ำสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ ระยะ แล้วก็กระจกปรับข้างนะคะ ไฟฟ้าปรับใช้ได้ปกติ กระจกปรับได้ ตัวรถนะคะ เป็นลายไม้ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันก่อน ตัวเบาะนะคะ นั่งสบาย แอร์นะคะ แอร์ถึงทุกมุม ข้างหลังก็สามารถวางแก้วนะคะ วางแก้วได้ วางแก้วตัวคนนั่งหลังเท้าแขน หรือเราอยากจะหยิบของข้างหลังรถนะคะ เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลย เราเปิดได้เลยนะคะกุญแจไข หยิบของข้างหลังรถได้เลย เป็นรถเก๋งนะคะ ที่ราคาไม่ถึง 300,000 ที่แนะนำอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้เครื่อง 2,000 นะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆของเขาเลยนะคะ หน้าสวยนะคะ คันนี้หน้าถือว่าหน้าสวยคันหนึ่ง แล้วก็น้ำมันไม่มีซึมนี่ขนาดรถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นสิ้นปีราคาเดิมอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาท ตอนนี้ปรับเหลืออยู่ที่ 258,000 นะคะ สนใจรายละเอียดนะคะ ทักนิดเบอร์มาข้างล่างได้เลยนะคะ เบอร์นี้นะคะ หรือ search ที่ 11 12 มีโปรโมชั่นขับไปให้ดูนอกสถานที่แล้วก็จัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาต่างจังหวัดออกได้สบายเลย ขอบคุณค่ะ